สวัสดีค่ะ สะพานบุญรามอินทราปากซอย 109 วันนี้มีสินค้าเข้าใหม่หลายรายการเลยนะคะ หมายถึงในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ ก็เลยทำคลิปวิดีโอถ่ายภาพรวมๆให้ลูกค้าดูนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบไตรมาใหม่นะคะ พานพุ่ม ธงในหลวง สินค้าสังฆทานพระอันดับต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นเครื่องใช้พระสงฆ์ เครื่องบวชพระใหม่ เครื่องกฐิน พานแว่นฟ้า ประมาณนี้นะคะ ดูเพิ่มเติมที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ ร้านเราชื่อร้านสะพานบุญสังฆภัณฑ์นะคะ ดูใน Google Map ได้เลยนะคะ พิมพ์ชื่อร้านก็จะปรากฏขึ้นมาเลยนะคะ ติดรถไฟฟ้าสายสีชมพูค่ะ ริมถนนรามอินทราปากซอย 109 ค่ะ ราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้นดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ www.saphanboon109.com ค่ะ ส่วนการสั่งซื้อหรือสอบถามสามารถทักกันที่ไลน์ร้านนะคะ @saphanboon109 ค่ะ ร้านเราหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ เปิดจันทร์ถึงเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ สินค้ามีหลายอย่างเลยนะคะ มีหลายเกรดระดับหลายราคาให้ลูกค้าเลือกนะคะ ท่านที่ต้องการจัดเครื่องบวชเครื่องกฐิน สามารถตั้งงบประมาณ และก็ให้ร้านทำราคาได้นะคะ ท่านที่สนใจจะมาดูสินค้าของจริงที่หน้าร้านสำหรับรายการเครื่องบวชเครื่องกฐินครอบไตรต่างๆ เนื่องจากว่าสินค้าหมวดนี้มันจะมีรายละเอียดจิปาถะค่อนข้างเยอะ แอดมินจึงขอแนะนำให้เบื้องต้นทุกท่านดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์มาก่อนนะคะ แล้วก็ชอบช่างคนไหน ชอบงานของใครแคปรูปมา แล้วก็ทักถามแอดมินได้นะคะว่ามีของเลยหรือเปล่าหรือว่าต้องสั่งล่วงหน้า เพราะบางครั้งลูกค้าเข้าใจว่ามาแล้วก็มีของเลยที่หน้าร้านอย่างเงี้ยนะคะ ช่างบางคนบางจังหวะก็ไม่ได้สต็อก บางทีก็สต็อกไว้นะคะ แต่ว่าความที่ว่ามันไม่แน่ไม่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้โอนล็อกของไว้เนี่ย โอกาสที่มาแล้วจะไม่ได้ของมันก็มีนะคะ ถ้าเอาชัวร์ก็คือว่ามัดจำไว้นะคะ แล้วก็สั่งช่างแล้วก็มารับของได้นะคะ สินค้าของที่ร้านเกือบจะทุกชนิดเลยนะคะ จะถ่ายเป็นวิดีโอไว้ใน YouTube นะคะ ท่านใดไม่แน่ใจยังไงก็ขอแอดมินได้นะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดรูปภาพสินค้านะคะ ดูรูปภาพดูวิดีโอก่อนตัดสินใจสั่งซื้อได้นะคะ สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดก็มีบริการส่ง EMS ด้วยนะคะ แต่ว่าบางสินค้าเช่นประเภทที่มันแตกได้ เช่นรุ้งลอยอังคาร หรือว่าพวกเบญจรงค์ต่างๆ เราจะยังไม่ส่งแบบพัสดุนะคะ จะส่งแบบรถเท่านั้นค่ะ ส่วนลูกค้ากรุงเทพไม่มีปัญหาค่ะ ทุกอย่างทั้งร้านทุกชิ้นสามารถส่งได้นะคะ เรียกรถเรียก Grab มารับได้ แต่ว่าบางอย่างต้องสั่งล่วงหน้าเท่านั้นเองค่ะ เช็คกันได้ที่ไลน์ร้านนะคะ ติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านเรานะคะ คลิปหน้าถ้ามีสินค้าเข้าใหม่เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ถ่ายเป็นรวมๆไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะแยกย่อยเป็นประเภทประเภทให้นะคะ เช่นเครื่องบวช เครื่องกฐิน สังฆทาน ธงในหลวง พานขมา ตาลปัตรย่าม เป็นต้นค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ